แปดลอยอยู่อ้าวแล้วเพื่อนมาสามทีเดียว ยกแล้วยังไง รอดไหมไม่รอดครับ แล้ว ไปทำเขาแล้ว เสียไปคนละตัว
ทะลุฮะ
ไปโดนแหวนอ้าว
นะครับแล้วฟอร์เรนเปิดไปลองนี้ลำไปแล้วครับจังหวะนี้แต่ว่ายืนไม่ไหวนะครับล้มไปก่อนนี่ลูเมียเปิด ulti มา ช็อตนี้สูก้าออกมาเหมือนจะไม่ไหวแต่ว่าพยายามถอยพยายามถอยแต่ว่าดันต่อนะครับพี่ลูเมียฟิกเข้ามา skill นะครับเก็บซูก้าไปได้ครับผม
พิธีกรหญิงมีแฟนยังครับ
เหมือนจะตอบไปแล้วนะคะ
อ๋อตอบไปแล้วอ่ะคุณคุณไม่ได้ติดตามนะฮะคุณไม่ได้ติดตามคุณต้องกอไปดูนะครับผม
ระวังตัวไว้ เอาหลาย ๆคำได้ไหมครับ กินข้าวเยอะแล้วนะ แชมป์ของเรา
อ้าวแต่แต่ได้เปรียบแล้วยังไง
เอาเป็นหยานเข้าครับ
แล้ว
โอ้หยานเก็บไปหนึ่งแต่โดนเก็บคืนครับ
หายไปคนละหนึ่งสอง
ฟอร์เรนฟอร์เรนตามซีเดียวฟอร์เรนตามซีเดียวลำลำลำจอมลำโชว์ลำโชว์ช็อตสุดท้ายลำในป้อมลำมวยลำสามลำสี่ลำห้าลำแบบสุดๆลำแบบสุดๆแต่ตอนนี้ซีเดียวไม่ไหวฟอร์เรนลำเข้ามา
เอ้ย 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 เอ้ยมาเลย
มากอนล้มไปแต่ว่ายังสามารถไม่รอดนะครับเหลือซีเดียวตัวเดียวซีเดียวตอนนี้ห้าหนึ่ง ซีเดียว
เรียบร้อย
ไปครับฟอร์เรนแล้วซีเดียวยังอยู่ฟอร์เรนเป็น แชมป์
ขออนุญาตถามได้ไหมคะ เออแล้วทีมแชมป์ไปไหนล่ะคะพอดีเห็นว่าเป็นรองแชมป์มาแทนนะคะ
อ๋อ พอดีแชมป์เก่านะครับตกรอบแรกนะครับ
อ้าวทำไมอย่างนั้นอ่ะพี่